เอ้าผมกินหมดแล้วครับเดี๋ยวผมฝากแล้วกล้องด้วย กินหมดแล้วก็อร่อยแล้วคือนี่คือฟักทองที่นึ่งแล้วครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยข้างนอกจะนุ่มครับ ข้างในจะกรอบมากครับคือมันไม่สุก <laughs> เปล่าครับคือแบบเขาแค่ต้องการมันพอดีครับ
<laughs> อ๋อ
ต้อง นึ่งมาประมาณหนึ่งแล้วก็จะให้เพลอฟที่สวยงามครับคือแบบว่า ถ้าเราไม่ต้มเนี่ยมันจะถ้าเราไปต้มถ้านึ่งสุกมากมันจะเปื่อยครับมันจะทำไม่ได้เนื้อแต่ว่าถ้าเรานึ่งอย่างนี้มันจะทำให้ได้เนื้อครับผมมันมีความกลมกล่อมมากขึ้น นะครับดูพลอยครับ
อย่าจิ้มแบบ
น้องพลอยเริ่มใส่ฟักทองลงไปแล้ว
จะได้รู้ว่าน้ำจิ้มมันอร่อย มาก เนี่ยต้องจิ้มแบบยีนอ่ะ ยีนต้องกินเลย แล้วยีนจะเช็ดน้ำจิ้มออกทำไม
ยาอยู่เสร็จ
อร่อยป่ะ
ไม่รอให้มันเปื่อยสักนิดนึงหรอไม่เมื่อกี้ต้องมาเปื่อยแล้วเดี๋ยวมันเดือด
เฮ้ยมันยังไม่เปื่อยนะ
ไม่ใช่มันไม่เปื่อยมันเละ
อ๋อ
อะไรวะ
เราไม่
ไข่เหรอ
โอ้ดูแล้ว อาจจะมีความวุ่นวายนิดหน่อยสำหรับการทำงานหลายคนนะก็เป็นเรื่องปกติ ดูครับน้องใหม่ซอยครับใหม่ซอย ใหม่ซอยครับกลางซอยเลยใหม่ อ๋อดูหน้าคนทำด้วยซูมครับข้างบนด้วยครับ เธอนี่พร้อมจะเป็นแม่บ้านของผมเหลือเกินครับ คนน่ารักครับผมน่ารักมาก อันนี้คือใหม่ให้ครูชิมใช่ไหมครับ อ๋ออันนี้ไม่เห็นครับกล้องไม่เห็นเมื่อกี้ครับมันร่วงครับเมื่อกี้
ไม่ร่วงแล้วค่ะ ไม่ร่วงแล้วค่ะ
ไม่มีร่วง
ถือว่าเป็นการทำงานของกลุ่มที่ดีมากเลยครับ ดูจากทีมเวิร์กแล้วเขาจัดงานรูปแบบมาได้ดีนะครับ จากกลุ่มสตอ กลุ่มภาคใต้แล้วก็กลุ่มภาคอะไรนะครับ
ภาคเหนือ
ภาคเหนือเนี่ย สองกลุ่มนี้จะเป็นแบบว่ามือใหม่ โดยแบบว่าอาจจะไม่เคยเข้าครัวหรือว่าอะไรนะเพราะว่ากลุ่มนี้เหมือนมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีการวางแผนที่ดีมากครับว่า ก่อนที่จะมาทำเนี่ยเราต้องแบบว่า มีการจัดเตรียมของอุปกรณ์ที่ดีครับผม ตอนนี้ทั้งห้องเงียบนะครับ ตอนนี้ทางอาหารก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ดูเข้าไปดูเข้าไป
เอานิ้วจิ้ม
อีคิวทอดตั้งแต่ต้นคาบยังไม่เสร็จเลยครับ
ใจเย็นเลยพี่มันมีเยอะ
ผมมีเยอะครับ ผมนึกว่า <laughs> ครูบอกให้ซื้อน้ำมันมาใช้ครับผม
มาใช้นี่ไม่เอาขวดใหญ่ขวดโตหรอก นี่คือซื้อมาไว้สำรอง
นี่ถือว่า สุดยอดมาก
น้ำตาให้มีน้ำตาลให้
คุณครูนี้ รอบคอบสำหรับพวกเรามากเลยครับ นี่เครื่องปรุงของครูจี้ครับอนุโมทนามาให้เราใช้ครับ <laughs> ตอนนี้คุณนุ้ยครับ ภาพของอาหารเนี่ยมันน่ารับประทานคุณน็อตว่าไงครับ
โอเคครับเยี่ยม
อันนี้กลุ่มใครเนี่ย
ภาคเหนือภาคเหนือ
ภาคอีสาน
อ๋อกลุ่มเนี้ยกลุ่มนี้ภาคอีสานกลุ่มผมภาคเหนือ
เอาอีกแล้วครับผมรู้สึกได้รับควันเยอะ เราก็ ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณอดดูเทปนี้นะคุณจะพลาดโอกาสมากเลยนะครับกับคำว่าภาคอีสาน เวอร์ชันไลฟ์ คือแบบโอเคอ่ะ คุณโอเคอ่ะเข้าใจคำว่าโอเคฮะโอเค